กองร้อยระวัง ยิง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CanonNo.1 นะครับวันนี้ก็พบกันกับพี่น็อตอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน map ยุทธวิธีจำลองชีวิตทหารไทย roleplay นั่นเองนะครับก็เป็น map ของน้องแมวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแค่เป็น map สำหรับยุทธวิธีในการฝึกเท่านั้นนะครับใช้ในการฝึกในการกระโดดร่มในการฝึกทางยุทธวิธีอะไรต่างๆนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะเป็นปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังนะครับขนาด 106 มิลลิเมตรนั่นเอง เดี๋ยวพี่น็อตนะครับจะเสกปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังมาให้ดูนะครับมันก็จะติดตั้งอยู่บนรถจิ๊บนะครับ M151 แน่นะครับรถอันนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับเป็นปืนไรเฟิล M40 นะครับ เสกออกมาแล้วปุ๊บนี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับนี่ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้นะครับได้ซื้อมาจากร้าน KCI นะครับKCI นะครับ KCI นี่ทำรถดีนะครับคุณผู้ชมนะนี่เลยนะครับนี่คือหน้าตาของนะครับปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังที่ติดตั้งอยู่บนรถจิ๊บนั่นเองนะครับนี่เลยนะ รอยบเศษ1/4 ตันนะครับนี่นะพอติดตั้งอยู่บนรถจิ๊บเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งทำไมปืนตัวนี้นะครับปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังตัวนี้นะครับถึงต้องติดตั้งอยู่บนรถจิ๊บ นะครับเพราะว่ารถจิ๊บเนี่ยนะมันมีความคล่องตัวครับคุณผู้ชม มันคล่องตัวนะครับแล้วก็ ระบบการสะเทือนอะไรของรถจิ๊บเนี่ยนะครับมันก็เป็นแบบปีกนกอิสระนะครับโชคเชิกอะไรเงี้ยมันวิ่งในภูมิประเทศที่แบบขรุขระนะครับหรือภูมิประเทศที่แบบที่รถทั่วไปไม่น่าจะไปได้นะครับรถจิ๊บคันนี้มันสามารถไปได้นั่นเองนะครับมันเป็นรถจิ๊บทหารนะซึ่งมันก็เก่าแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามันมีขนาดเล็กและมีความคล่องตัวนะครับประกอบกับการติดปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวดูพี่น็อตจะซูมให้ดู นะครับมันติดปืนตัวนี้ด้วยนะครับนี่ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังก็หมายความว่ามันไม่มีแรงถีบของปืนนั่นเองหรือว่าแรงถีบของปืนมันน้อยนั่นเองครับคุณผู้ชม นี่ครับตัวรถก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองนั่งไปในรถดูนะครับพอกดนั่งปุ๊บนี่ ปุ๊บมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับน้องๆตอนนี้นะครับพี่น็อตก็อยู่บนรถปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ นี่นะครับสตาร์ทรถแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเปิดไฟครับคุณผู้ชมนี่ ดึงเบรกมือสักหน่อยนะครับนี่นะครับรถก็จะเป็นคันเล็กๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ นะครับนี่เดี๋ยวพี่น็อต อันนี้เร่งเครื่องให้ดูครับ นี่คือเสียงเครื่องยนต์ของมันนะครับนี่เลยนะจะเร่งเครื่องให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่ แล้วก็ใส่เกียร์ออกไปได้เลยนะครับนี่มันก็จะเป็นรถคันเล็กๆแบบนี้นะครับอยู่บนรถจิ๊บนะครับติดปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังนะครับนี่เลย นะครับซึ่งซื้อมาจากร้าน KCI นะครับแบบถูกต้องนะครับน้องแมวเป็นคนไปซื้อนะอันนี้นะครับ KCI ก็ทำรถออกมาได้ดีในแต่ละคันนะครับตอนนี้พี่น็อตอะรอ Stryker นะครับ M1128 แบบติดปืนอยู่นะครับแบบติดปืนต่อสู้รถถังนะครับนะก็รออยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้เป็นที่นั่งคนขับครับเดี๋ยวมาดูที่นั่งด้านข้างครับ ที่นั่งด้านข้างเวลากดขึ้นนั่งเป็นยังไงครับโอ้โห นั่งเรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชมน่ารักมากดูดิโอ้โห น่ารักมากเลยครับขึ้นไปนั่งนี่แบบท่าตุ้มปุ๊กเลยนะตะมุตะมินะครับ ก็ถือทำออกมาได้ดีนะครับรถอันนี้นะแล้วมาดูนะครับที่นั่งด้านนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ กดปุ๊บไปนี่อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะนั่งน่ารักกว่าเดิมอีกนะครับตะมุตะมิครับ <laughs> นี่ โอ้โห นี่นะครับก็จะมานั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นที่นั่งของพลปืนครับคือ gunner ครับนี่พลปืนก็จะนั่งแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่ครับ นะสำหรับรถปืนปรสเนี่ยนะครับหรือปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังเนี่ยนะมันจะนั่งได้ทั้งหมด4นายนะครับพลขับผบ.หมู่นะครับ นะพลยิงผู้ช่วยนะครับก็คือพลบรรจุแล้วก็พลยิงนะครับแล้วก็ตัวปืนก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่ครับพอกดคลิกปุ๊บนี่เลยครับน้องๆนะมันจะหันออกมาแบบนี้ครับนี่สามารถหันออกมาอย่างนี้ได้นะครับ สามารถหันโอ้โหพูดเนอเลยนะครับสามารถหันสายซ้ายขวาได้ นี่นะครับแต่ว่าหันกลับมาด้านหลังไม่ได้สุดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้มีข้อดียังไงครับเดี๋ยวพี่น็อตจะลองยิงให้ดูนะครับแล้วจะอธิบายไปให้ฟังนะน้องๆนะระวังยิง เป็นไงเป็นไงโอ้โหอันนี้ครับอาวุธชนิดนี้มีไว้สำหรับในการใช้ต่อสู้รถถัง นะครับต่อสู้รถถังนะเพราะว่ามันมีขนาด ลำกล้องที่กว้างถึง106มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยเขาจะยิงลูกกระสุนธรรมดาไปก่อนนะ1นัดอย่างเงี้ยนะครับ ยิงไปก่อน1นัดและเขาถึงต้องยิงปืนขนาด105ใส่ลูกกระสุน105นะครับลงไปด้วยนะตัวลำกล้อง106มิลลิเมตรแต่ใส่ ลูกกระสุนขนาด105มิลลิเมตรไปนะจะอธิบายยังไงดีก็คือลำกล้องเนี่ยมันกว้าง106มิลแต่ว่าตัวลูกกระสุนกว้าง105มิลนั่นเองนะครับแล้วก็ยิงตามไปเลยครับ อันนี้ข้อดีคืออะไรใช้สำหรับในการยิงต่อสู้รถถังหรือสังหารบุคคลนะครับนี่เลยนะนี่สามารถยิงเจาะเกราะพวกรถถังขนาดกลางขนาดเบาได้สบายๆนะครับสามารถเจาะพื้นคอนกรีตได้หนาถึง 1.8 เมตรโอ้โห 1.8 เมตรเลยนะ ก็เรียกว่าถ้าหนาแบบบังเกอร์ก็เจาะได้อะสบายๆอะรถถังมันยังเจาะได้เลยบังเกอร์ก็เจาะได้อยู่แล้วนะครับ นี่เวลายิงจะเป็นอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมนะครับเวลายิงนะครับเดี๋ยวลองยิงให้ดูนะครับ นี่นะครับเวลายิงนะครับมันจะต้องนั่งแบบนี้นะครับและพลประจำรถก็ต้องลงออกจากรถนะครับนี่ก็คือปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังนะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเวลายิงเนี่ยมันไม่สามารถยิงประจันบานนะครับคือจะใช้ในลักษณะของการซุ่มยิงนะครับซุ่มยิงหรือการยิงแล้วหนีนั่นเองนะครับสำหรับปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังเรียกว่า ยิงนัดแรกต้องโดนนะครับเขาเรียกว่า first round hit นะ นะครับนัดแรกต้องโดนเลยสำหรับปรสนะครับนี่เลยนะก็คือเป็น รถนะครับนะที่ติดตั้งปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวลองบีบฟังเสียงแตรดูครับคุณผู้ชม เสียงแตรก็เหมือนนะเสียงแตรก็เหมือนนะครับแต่ในชีวิตจริงของรถจี๊ปเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงแตรบี้ๆแบบนี้แหละเสียงมันจะดังแบบปีปีดอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> มันจะดังประมาณนี้นะครับน้องๆนะครับตอนนี้ก็แบบพับกระจกนะครับตัวรถก็จะพับกระจกลงไปเห็นไหมครับนี่ นะซึ่งรถจี๊ปแบบนี้ก็จะติดตั้งในการพับกระจกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขับให้ดูครับขับให้ดู เป็นยังไงบ้างสิ พาไปดูหน่อยสิ โอ้โห เดี๋ยวไปทางด้านหลังดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวพี่น็อตลองขับให้ดูนะครับ อย่าเพิ่งมึนหัวนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งมึนหัวพอดีตรงนี้เข่ามันเยอะไปหน่อย นี่นะครับสังเกตไหมครับเวลาวิ่งบนพื้นลูกรังนะครับรถมันจะมีเสียงเหมือนแบบว่าเราเหยียบลูกรังจริงๆอ่ะเห็นปะ แล้วก็มีแบบเป็นฝุ่นแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ นะซึ่งร้านนะเขาทำออกมาดีมากเลยนะ พี่น็อตเชื่อว่า KCI น่าจะเข้ามาดูแหละนะครับนี่อันนี้คือปราสาทตาเมือนทมนะครับ นี่เลยนะครับเข้ามาตรงพื้นที่ปราสาทนะครับ ขี่เข้ามานะครับปึ๊บ เบรกนี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองนะครับ ลองดูยิงดูเป็นไงดูนะครับ โอ้โหเอฟเฟกต์ ตะการตาครับ นะ ระวังยิง รับรองครับถ้าโดนไปทีหนึ่งนี่แตกยกตี้ครับอันนี้นะครับคุณผู้ชม <laughs> แตกยกตี้ครับคุณผู้ชมนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ตัดภาพไปดูยังพื้นที่การฝึกนะครับว่าเวลาการฝึกใช้งานปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังเนี่ยบรรยากาศในการฝึกจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมพี่จะอธิบายอย่างนี้นะวิธีการใช้งานรถปรสนะครับปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังตัวนี้นะครับก็คือมันจะ ใช้สำหรับถ้าเพื่อความปลอดภัยคือเน้นย้ำว่าจริงๆโทรศัพท์ยิงได้นะแต่ว่าพี่อยากให้คนที่เป็นคอมพิวเตอร์ยิงมากกว่าเพราะว่าโทรศัพท์มันไปแตะหน้าจอมันอาจจะลั่นไกลและทำให้คนในรถเสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพอรถมาจอดอย่างนี้แล้วปุ๊บให้น้องลงจากรถได้เลยลงจากรถส่วนพลขับไปประจำที่พลปืน พลขับลุกจากเก้าอี้ไปประจำที่พลปืนใช่ส่วนคนที่ลงจากรถให้ระวังป้องกัน นะครับระวังป้องกันอยู่บริเวณท้ายรถนะครับหรืออยู่บริเวณข้างรถนะครับอยู่ข้างรถนะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อยู่บริเวณข้างรถ นะครับ ส่วนพลขับลุกไปเป็นพลปืน นะครับคนอื่นประทับปืนด้วยนะครับประทับปืนด้วย อย่าไปอยู่หน้าปืนนะ อย่าไปอยู่หน้าปรสนะ อย่าไปอยู่หน้าปรสนะครับอย่าไปอยู่หน้าปรสอย่าไปอยู่หน้าปรสอย่าไปอยู่หน้าปรสนะครับอย่าไปอยู่หน้านะอย่าไปอยู่หน้านะ อย่าไปอยู่หน้านะถ้ายังไม่อยากตายนะครับ และต่อมานะครับ นะพี่จะให้เรายิงภูเขาลูกที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านั้น เห็นไหมที่พี่ยิง ให้เรายิงภูเขาลูกนี้นะครับอยู่ตรงหน้านั้นนะทุกครั้งทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่จะสั่งนะครับที่ยิงเป็นหมู่นะยิงเป็นหมู่อันนี้คือหมู่หนึ่งนะหมู่หนึ่งนะ อันนี้คือหมู่สองนะ และ อันนี้คือหมู่สามนะ ยิงเป็นหมู่ทีละหมู่นะครับทีละหมู่ นะทีละหมู่นะครับ นะ พร้อมแล้วฟัง หมู่หนึ่งระวัง ยิง ถูกต้องครับถูกต้อง หมู่สองระวัง ยิง หมู่สามระวัง ยิง พอยิงเสร็จแล้วนั้นกำลังพลขึ้นรถพลขับพลยิงกลับมาเป็นพลขับเหมือนเดิม พลยิงกลับมาเป็นพลขับเหมือนเดิม ขึ้นรถปุ๊บ และ ออกรถไปอย่างรวดเร็วออกรถไปเลย ออกรถไปเลยแล้ววนกลับมาตรงพี่เหมือนเดิม ไปเป็นหมู่นะ1 2 3 และกลับมาจอดเป็นหมู่เหมือนเดิม โหซิ่งน่าดูเลยนะครับ <laughs> เรียงเป็นหมู่เลยจอดเลยจอดปุ๊บเป็นไงลงรถอัตโนมัติเลย ลงรถอัตโนมัติ จอดปุ๊บลงรถอัตโนมัติ พลขับเปลี่ยนเป็นพลปืน นะครับต่อไปจะสั่งยิงนะเหมือนเดิมครับ คนที่เหลือระวังป้องกันเอาไว้ปรสใช้งานอย่างนี้ยิงนัดเดียว ต้องโดนนะครับ first round hit นะ พี่จะสั่งหมู่หนึ่งระวังยิง หมู่สองระวังยิง หมู่สามระวังยิง ขึ้นรถ ไปขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถครับขึ้นรถ ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยเดี๋ยวพี่ไปด้วย ขึ้นไงวะเนี่ย ไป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  ไปเลยไปเลยไปเลย หมู่หนึ่งหมู่สองไปเลยครับไปเลย ไปสักพักหนึ่งแล้ววนกลับมาใหม่เหมือนเดิมนะปฏิบัติเหมือนเดิมเลย นะครับปฏิบัติเหมือนเดิม วนกลับมาที่เดิมนะครับ เดี๋ยวพี่ยิงเองเดี๋ยวพี่ยิงเองกระบอกนี้เดี๋ยวพี่ยิงเอง เอ้ยระวังลงรถระวังลงรถระวัง ลงรถระวังเราหันเลยนะครับกองร้อยปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง นะครับ ยิงข้าศึกระยะ100 เมตรที่เนินภูเขา นะครับกองร้อยระวังยิงทั้งกองร้อยนะระวังยิง เสร็จแล้วปุ๊บทำไงครับน้อง ขึ้นรถครับ ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย อ้าวพลขับไปไหน พลขับคันนี้ไปไหน ไปสิ ไอ้น้อง วาลินวาลินวาลินอย่าขวางการฝึกวาลิน โอเคเดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วพอแล้ว จอดเว้นคันด้วย perfect เว้นกันด้วยเว้นกันด้วย ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นลงรถต้องปฏิบัติอย่างรวดเร็ว นะเห็นหุ่นไหมเห็นเป้าไหม อันนั้น คนที่เป็นพลปืนเล็กปืนเล็กยาวอาวุธประจำกายส่วนตัวสามารถยิงช่วยได้ด้วยนะครับยิงช่วยได้ด้วยนะครับ กองร้อยระวัง หุ่นนะหุ่นนะ ยิง ขึ้นรถเลยโอเค ประมาณนี้ โอเคครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศการฝึกปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังนะครับขนาด106มิลลิเมตรสำหรับกรมทหารราบนะครับกรมทหารราบทุกกรมเนี่ยก็สามารถใช้ปืนตัวนี้ได้นะครับมันจะเป็นอาวุธในสมัยช่วงสงครามเย็นนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับกองทัพบกไทยก็ยังมีบางหน่วยที่ยังใช้อยู่นะครับเราก็มาทำการฝึกกันในวันนี้นะครับพี่น็อตก็เลยเอามาให้ดูนะครับว่ามันยิงแบบนี้นะครับวิธีการยิงใช้แบบนี้นะครับปกติแล้วปรสจะใช้ในการยิงเร่งด่วนก็คือยิงเพียงแค่นัดเดียวนะครับนะแล้วก็ขับรถหนีหายออกไปนะครับเพราะว่ารถเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนรถถังเนาะที่มีเกาะมีอะไรนะครับแล้วก็ เน้นความคล่องตัวนะครับแล้วก็ใช้สำหรับในการยิงแล้วก็หลอย <laughs> แล้วก็หนีหายออกไปนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาฝึกน้องๆในกรมทหารราบนะครับที่112นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับช่อง CanonNo.1 ของพี่น็อตด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ